เนี่ยค่ะ ห้องนอน ห้องนอนสกรกับยูวาน
Det är hyresgäster. Ja,
นี่จะเห็นข้างนอกแล้วก็เรือก็เข้ามาจอด อันนั้นก็จะเป็นทะเลค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นทะเล ซูมไปนั้นจะเป็นทะเล เรือเขาเข้ามาจอด ดอกไม้เขากำลังทำไว้เลย
Isak.
จ้า
Vart är det där?
นะคะอืม
De där ska vi byta.
อืมนั่นค่ะ นี่แหละค่ะ จะเปลี่ยน
Ja, precis.
Utvändigt hela huset.
Och invändigt också.
Utvändigt har målat hela huset. Och under taken och allting.
จะได้มาอยู่เพื่อนบ้านกันแล้ว
อืม <laughs> จะมาอยู่ใกล้กันเลย
Det ser ju ganska högt ut.
ห้องนี้ก็กว้างอยู่นะ เท่ากันเลยกับห้องนั้นแต่ห้องนั้นกว้างกว่า มันมีตู้เฉยๆอืม
เหมือนอันนี้กว้างกว่า
มันมีตู้กับห้องน้ำแซกตรงนั้น แต่ห้องนี้ไม่มีตู้
อืม
มันเลยห้องน้ำมาอยู่นี่
อืม
อาจจะเป็นลูกนอนก็ได้แล้วแขก
อ๋อสองห้องนอนใช่ไหมคะ
สามนะฝั่งนู้น
อ๋อมีสามห้องนอนเหมือนกันสามห้องนอนสามห้องน้ำ
จ้ะ จ้าสามห้องนอนสามห้องน้ำ ห้องควาย ห้องครัวจะใหญ่กว่าบ้านเจ้าอยู่ เพราะว่าเขามีแบบเคาน์เตอร์ตรงนี้
ของเจ้าใหญ่กว่า
อืม
Men vi gör ju så som vi snackade om att vi servar tillsammans. Ja. Då får ju både du och jag med priset.
Ja.
เขาให้หมดเลยนะ พวกพวกของ
Så kör vi taket tillsammans.
เครื่องใช้อะ
Om det är okej för dig menar
อ๋อเขาไม่เอา
Ja, ja.
เออเขาเอาแต่เสื้อผ้าออก
jag. Och så är det en till där uppe som du vet.
เขาจะเอาไป ทำไม เนาะ
Som kör också under taket.
เขาไม่ได้อยู่นี่
Som ska göra också, eller?
Ja, han håller på nu.
เออลาเสดีใจใหญ่เลย
Kan du göra det här?
นี่แหละค่ะ อยากดูแอร์ว่ามันใช้ได้ขนาดไหน มันหลายปีแล้วไง ถ้าเปลี่ยนก็คงจะเป็นเปลี่ยนแอร์สามตัวเนี่ยค่ะ
เปลี่ยนแต่ว่าอย่างอื่นหนูก็ว่ามันยังโอเคนะพี่
โอ้ยเงินก็ไม่ใช่น้อยเนาะ เกือบเป็นเงินบ้านเราก็สี่ล้านกว่าเนาะ
ไม่บอก
จ้าสี่ล้านกว่าเป็นเงินบ้านเขาล้านกว่าล้านลดลงในล้านสาม
อืม
ล้านสองกว่าเกือบสาม
งามอยู่ยังใหม่อยู่
ไม่อยู่เนาะเขาใส่ของดีอยู่
อืม อืม
เนี่ยข้างนอกแห้งเป็นตะยู
เออข้างนอกค่ะหนูมาเล่นเล่นอยู่กับลาเต้
อืม ลาเซ่ ลาเซ่ เข้ามาเฮียลูก ช่วยป๊าป๊าเหรอ <laughs> Jag undan fall här.
Mm.
Det är inte låter.
Nej, inte som våran.
Inte som vi bor där. Mm, som jag pratar om.
Och så kan du öppna de här också.
Ja, ja, man kan också.
Och det.
Det låter.
Och där också.
อืม เนี่ยค่ะ โต๊ะชุดนี้นะจ๊ะ Du gillar den där eller darling? Den här soffan.
Nej, än så länge. Det här vill ha nytt, här vill ha nytt, där.
อ่า
Och på framsidan.
อ่า
Ja, den får funka än så länge.
อ่า
Det är skönt att ha så här, då kan man sitta lite.
Ja, precis.